เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่มีนี่หว่า อ๋ออยู่นี่เอง ฮัลโหล ว้ายผิดไม่ถูกเว้ยนี่ใครวะ ฮัลโหล ใครอ่ะ ขามไหนวะ อ๋อขามที่เจอเมื่อเช้านี่เลยเหรอ มีอะไรอ่ะ รอกูอยู่ตรงนั้นล่ะเดี๋ยวกูไปรับ เฮ้ยมึงจะไปไหนนะมุ้ย อย่าเดินไปไหนเลยนะเพราะหน้าตาบ้านนอกอยู่ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดหลงมาแล้วใครจับไปไหนไม่รู้เรื่องเลยนะ ลองนั่นล่ะ โอเคนะ ไอ้ขาม
เอ้าพี่มู โอ้พี่
มีอะไรวะเองอ่ะ
ก็อะไรสิล่ะผมไปเจอมาแล้วบ้านหลังเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอ่ะ มันขโมยควายเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ แล้วผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยเหมือนกันน่ะแต่เขาไม่คุยอะไรกับผมเลยอ่ะ
ใครก็จะไปคุยกับเองก็ดูการแต่งตัวของเองสิโอ้โหดูซอมซ่อเหลือเกิน หน้าตาเองก็บ้านนอก ถ้าเองหล่อได้ค่าสักนิดหนึ่งนะเองแอคตายเลยว่ะ แล้วเองมีที่พักหรือยังวะ
ยัง
กูว่าแล้ว ไปพักที่บ้านข้า มีอะไรค่อยคุยกัน
ได้พี่โม
ประตูบ้านด้วยกู เฮ้ย ไหนบอกว่าจะเล่าเรื่องอะไรให้กูฟังวะ
ได้โม
เอ้ยเดี๋ยว มึงจะทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็จะนั่งเล่าเรื่องให้ฟังไง
โหยมึงมานั่งขวางประตูเดี๋ยวผีเรือนก็ถีบเอาหรอก ไปเล่าข้างในนู่นไป ไป
เรื่องทั้งหมดที่ฉันเล่ามาเนี่ยนะมันก็มีอยู่แค่นี้หมู
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละวะ ไอ้แก๊งพวกนี้มันชอบของแปลกๆขนาดลูกน้องมันยังหน้าแปลกเลย ทั้งกลุ่มมันอ่ะจะดูดีหน่อยก็คุณเกียรติที่เองเจอเมื่อเช้านี่ละว่า
ก็คงงั้นน่ะ ไอ้พวกหน้าสัตว์เนี่ยนะ ใจคอมันคงเหมือนสัตว์นั่นแหละ
เฮ้ย เอางี้ดีกว่าวะ เราเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคุณเกศดีกว่าบางทีก็อาจจะมีเหตุผลและช่วยเราได้นะเว้ย
ดีเหมือนกันหมู่
ควาย ถูกใจฉันมาก รู้ได้ยังไงว่าฉันอยากได้ควาย ดีมากเจ้าเอสโซ่เจ้ารู้ไหมว่าฉันอะใฝ่หามามานานแล้วสิ่งไทยๆของไทยๆฉันอยากได้มาครอบครองรู้ได้ยังไงว่านำควายมาหาฉัน ก็มีแต่ควายกับควายเท่านั้น ก็มีแต่ควายแต่ควายอย่างเดียวที่ทนเธอไหว ที่เอาแต่อยู่ ถูกใจมากเอสซ่า ถูกใจฉันมาก ฉันอยากได้มานานแล้ว สิ่งที่เป็นไทยๆของไทยๆที่คนไทยอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ แต่ฉันใฝ่หาอยากได้มันมาครอบครอง ควายเท่านั้นที่ฉันต้องการ พูดถึงควาย แกจำหนังเรื่องหนึ่งได้ไหม
อ๋อเรื่องเรื่อง
เรื่อง
เรื่อง เรื่องบ้านชายคลอง
มหาทายการนะอีกบ้า ที่ไหนเล่า ศึกบางระจัน จำได้ไหมทุกคนจำได้ไหม ศึกบางระจัน ฉันนึกถึงบรรพบุรุษฉันมาก ที่เขาขี่ควาย ตอนนั้นฉันทุกข์ทรมานเพราะจะเป็นควายอุ้ย ไม่ใช่ ฉันเคยขี่ควาย ควายร้องยังไง
มัว
วัววัววัวที่ไหนเล่า ควายก็ร้อง
อ๋อ ร้องหม้อ
หม้อ อีบ้าหม้อไหนเล่า
มาร้องไงอ่ะ
หม้อ เก่งมากไอ้ควาย ถูกใจฉันมากเอสโซ ฉันจะให้รางวัลแก รอรับรางวัลไว้ให้ดี แกจะได้รับรางวัลอย่างงามเดี๋ยวฉันมา แล้วแกล่ะนางขี้ข้า
ว้ายลิซ่าจับหมาดำ
มาดาม
โอ้ยมาดาม แหมของแปลกนะเหรอแต่ลิซ่านะจะหาให้แปลกยิ่งกว่ามันอีก
จริงอะ
เอ้ยแน่นอน
ของแปลกฉันชอบ
ชอบเลยจ๊ะ
อะไรล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกบเขียดแมงกะชอนแมงละงามหรือว่าจะเป็นแมงจีนูนแมงจุจีแปลกไหมคะ
แปลกนี่นะแปลกแปลกตรงไหนนะมันเพื่อนแกทั้งนั้นเลย
สมัยเรียนมหาลัยอ่ะก็เรียนแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
โอ้โหเรียนมหาลัยอย่าบอกนะแม่ค่ะหลา
ไม่พูดแล้วมันต้องเกรงใจเพื่อนๆที่มหาลัย
เพื่อน